สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร จอร์จ ฟลอยด์ ชาย Black Skin ผู้ยุติสงคราม ตำนานที่ถูกทำให้ลืม เขาเป็นคนผิวดำที่เป็นคนกลุ่มน้อยในดินแดน เขาเป็นคนที่อาสาตัวเองออกมาเพื่อทำให้คนที่ปกครองแผ่นดินในตอนนั้นยอมรับชนกลุ่มน้อยนี้ เขาเป็นคนที่ผิวดำแต่แตกต่างเป็นอย่างชัดเจน ทำให้คนที่พบเห็นอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้ เพราะว่าสีมันค่อนข้างแปลกประหลาดไม่เหมือนใคร แต่ว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่จิตใจงามใจดีด้วย เขาเป็นครอบครัวอบอุ่นในหมู่บ้านกลุ่มชนเล็กๆ จอร์จ ฟลอยด์นั้นได้อาสาตัวเองไปร่วมรบสงครามเพื่อทำให้เผ่าของตัวเองนั้นยอมถูกยอมรับ ด้วยความแข็งแกร่งที่มากกว่าคนผิวปกติถึงหลายเท่ามากยิ่งกว่ายักษ์อีก ก็คือแข็งแกร่งมาก ทำให้เมื่อจบสงครามนั้นทำให้คนผิวปกตินั้นหวาดกลัวแล้วขับไล่แล้วฆ่าจอร์จ ฟลอยด์ทิ้งซะ แล้วก็ถูกแต่ว่าคน Black Skin ก็ต้องหลบหนีไปไปยังทะเล ซึ่งพวกเขาก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ ถูกลบเลือนไปตามกาลเวลา